ไปรับเสด็จพระองค์ท่านนะคะล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ที่โรงพยาบาลเพชรบุรี คือว่าในนั้นเนื่องในโอกาสที่เปิดตึกอะค่ะ เปิดตึกประธานบุญรวมเสนาดิสัยที่โรงพยาบาลเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็ตามไปตามคุณพ่อคุณแม่ไปรับเสด็จพระองค์ท่านค่ะ
เด็กหญิงวัย4 ขวบที่กำลังยกมือทั้งสองข้างพนมขึ้นไหว้พร้อมการถอนสายบัวต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในภาพนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจและมีค่ามากที่สุดในชีวิตเธอ และนางสาวชื่นจิตรุ่มประดิษฐ์คือเด็กหญิงวัย4 ขวบที่อยู่ในภาพนี้ นางสาวชื่นจิตบอกว่าภาพนี้พ่อและแม่ของเธอได้พาเธอไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดาไปทรงประกอบพิธีเปิดตึกอำนวยการตึกอุบัติเหตุและตึกประธานบุญรวมเสนาดีไสณโรงพยาบาลเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2515 โดยเธอยอมรับว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตและแม้จะผ่านมานานถึง 42 ปีแล้วแต่ความทรงจำนั้นก็ยังไม่เคยลืมเลือนไปจากชีวิตของเธอ
ตอนนั้นก็คือว่าถือว่าเหมือนผู้ปกครองพาเด็กไปอะค่ะ แล้วก็เข้าเฝ้า แต่ว่าขณะนี้ก็คือที่รู้สึกว่าที่จากในภาพเห็นว่ารู้สึกว่าเราภูมิใจค่ะ ที่ได้เหมือนแสดงวัฒนธรรมไทยที่ได้มีการไหว้ผู้ใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นการอ่อนน้อม ถ่อมตนเป็นลักษณะที่มารยาทของดีงามของคนไทยค่ะ
นอกจากนี้นางสาวชื่นจิตยังได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์อีกครั้งในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อปี 2521 ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและความโชคดีที่สุดของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สำคัญเธอได้น้อมนำพระบรมราโชวาทที่เคยพระราชทานในโอกาสต่างๆมาเป็นหลักชัยในการดำรงชีวิตจนทำให้สามารถเรียนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา
ค่ะเดี๋ยวขออ้างอิงถึงหนังสือนะคะ อันนี้เป็นหนังสือ108มงคลพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านนะคะ ก็เอาไว้ที่หัวนอนนะคะ ไว้อ่านคอย ไว้เป็นยึดหลักของในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างข้อที่ใช้เนี่ย ก็จะเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมที่จะเผชิญ และแก้ไขอุปสรรคต่างๆ ด้วยความไม่ประมาทด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชาและด้วยความสามัคคีธรรมค่ะ คือว่า พระองค์ท่านก็มีพระบรมราโชวาทหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ที่มีประทับใจ ก็ข้อที่มาใช้เนี่ยค่ะ
ในฐานะคนไทยคนหนึ่งจึงอยากเห็นบรรยากาศแห่งความจงรักภักดีแบบนี้มีอยู่ในผืนแผ่นดินไทยตลอดไปโดยการที่คนไทยทุกคนทำตามหน้าที่ของตนเองอย่างสุดความสามารถเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นการถวายพระพรแด่พระองค์ท่านที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
ยังอยู่